คนอะไรจะหล่อขนาดนี้ หล่อทะลุโลก หล่อจน AI ยังต้องขอสูตร หล่อจน AI
หื มหืม
เล่นอะไรเนี่ย
สนใจแต่แฟนในจอแฟนนอกจอก็น้อยใจเป็นนะ หืม
ซอนก็อยู่นี่แล้วไงครับ
ไม่พอหรอก
มีนกับซอนประกาศคบกันอย่างเป็นทางการแล้ว
เดี๋ยว
มันไม่พอหรอ่
แต
โอ้ยพอเลย
ทำไมอ่ะ
ก็มันเขินน่ะ
อีซอนมันดันขี้อายเกิน มีนเลยไม่ได้ไปต่อ จะแค่จูบสักที
งั้นหลับตาจะได้ไม่เขิน
โอ๊ย อะไรวะโอ๊ยโอ๊ยอีเนเต้ไอ้แน็กสกปรกมึงผีเข้าหรือไงวะโอ๊ย
เหม็นไส้ ไปตายไปซะมีพอละ